ความกุลาหลนของลูกสี่ไม่ยัไม่ไม่ยังไม่ยมอันยาเึ็นพ่อมาเึ็นพ่อมาลูกเต้นเต็นเต้นเต้มเต้นอันยาเต้น เราจะวาก็สน์ยมนเลยาสวยเราจโอเคที่ไม่เขาทิ้งตปุ๊บขาลงนี่ดูนี้โหหน้าสยตงต้ตงไอว่ไอว่าเื่นเลยแล้วลูกนะตกใจตกใจตกใจทำไงตกใจตกใจเลยพ่อพได้ผิดตกใจก่อนตกใจตกใจจังเลยค่ะตใจไหนทงพ่อดูสิตกใจตกใจก่อนไม่ได้ตกใจตกใจก่อนตกใจ ตกใจไหมคะไอวาคนสวยยกมือขึ้นก่อนไอวายกมือขึ้นให้สวยให้สวยยกมือขึ้นให้วยค่ะอ๋อาจะต้องมีเขาจนอคโมาลงม่เขาทิ้งตัวปุ๊บขาลงนี่ดูนี่ดูไสยเลยไหล่ะเราอะฮะไปไปไหนดีพี่อยู่ห้องไหนกันพี่เขาอยู่ที่ไหนกัน เอ้ามาเอาา้าไ,ไม่กินลำยอนหรอลูกไปกินลำยอนเกันไหมน้ามาเปิงเลยน้ามาเปิงเลยอาวากร่าเขาว่าน้องเ,าเขาล่มคาญหนูแล้วนะลูก

นี่เพียเขาไปไหนแเนี่ยอุยอัญาอันี้ไปค่ไปทำอะไรด้วยมดครก่อนเ คนเตียงไหมคนสวยตุ้ยน้องตุ้ยอยู่ในคอกเลยนะดีนถ้าจับหนึ่งเดี๋ยวเขาพูดลงมาแล้วเดี๋ยวโอ้ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ไหลเตียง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 โอเคแสาวสาวใสชุดแบบน้ำไม่ไหมอยากให้ฟาร์มลูกเขาจะเกิแล้วไม่อยากจะเกิดได้ไหมอาบลูกเดี๋ยวก็ลงไปก็ลงหนูก็ลงน้ำแล้วฉีดหรืยังไง เต้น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 อยาเต้นเอาไปเอจะไปเอจะเาไปทเเยเายเราจไปเราจะไปเาจะไปทะเลเหอไปเาจะไปทเลเดี๋ยวนะมันไม่เป็นชุแม่บีกันนะลูกไหวไหมเนี่ยเราอะ ไหวไหมเนี่ยไหวไหมลูกมันเมาดูมันเมาอโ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 ออโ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 ออโออโออออโออโออโออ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  <laughs> โอ้โหโองรีโมททำไมลูกอหโอโอยโหดอมโหโอ้โหอ้โหอ้หอ้โอ้โหอ้โหอ้โ่อ้โอนโอ้โ่อ้โหโอ้หอ้โหอ้หอหโอ้โหโมาอ้หหอ้อ้หอ้โอ้โออมมอาาหามมามมยยไ,ไหม้ยอม <laughs> <laughs> เต้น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 เตนเตเตเออนนันก็เต้นขึ้นนัก็เต้นพอแล้วมั้งลูกมามาให้พ่อมาพอปิดพอจะปิดทีวีแล้วพอจะปิดทีวีเอ๋พอปิดแล้ว